ใครกำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อนใจ สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด พร้อมชมวิวทะเลหมอกสุดอลังการ บอกเลยว่าต้องห้ามพลาด Doi Inthanon ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย Paknaidi ขออาสาพาทุกคนไปเช็คอิน สิบ ที่พักดอยอินทนนท์ วิวสวย บรรยากาศดี รับรองว่าแต่ละที่จะช่วยฮีลใจแน่นอนค่ะ สามารถเช็คราคาแต่ละที่ได้ในคอมเมนต์ที่ปักหมุด หรือรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่ที่พักแรก แคมป์ดอยอินทนนท์ ที่พักแถวน้ำตกสิริภูมิ ใกล้ดอยอินทนนท์และแคมป์สน บรรยากาศดี เห็นวิวภูเขากับน้ำตกแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ที่พักมีสไตล์เรียบง่าย ท่ามกลางสวนดอกไม้สวยๆ มีทั้งห้องพักแบบบ้านเป็นหลัง และแบบเต็นท์ให้เลือก ภายในห้องพักน่านอน มีทั้งแบบห้องน้ำในตัว และห้องน้ำรวม ไฮไลท์อีกอย่างคือหมูกระทะรสเด็ด ตื่นเช้ามาก็มีข้าวต้มร้อนๆ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ไปเลยค่ะ
สอง Inthanon Mountain Camp.
แกลมปิ้งสุดชิคท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ ค่ะ ที่พักมีทั้งเต็นท์กระโจมสุดเก๋ ที่ตกแต่งอย่างมีสไตล์ และรถบ้านขนาดกระทัดรัดให้เลือกพักตามใจชอบ ภายในเต็นท์มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งที่นอนนุ่มๆ โต๊ะญี่ปุ่น กาน้ำร้อน และของใช้ต่างๆ ส่วนรถบ้านก็มีห้องน้ำในตัว แถมยังพาน้องหมามาพักได้อีกด้วยนะ มีลานกว้างให้ผิงไฟ ปิ้งย่างหมูกระทะ เหมาะแก่การพักผ่อนเป็นที่สุด สาม DAE LOR PU ที่พักสุดน่ารักท่ามกลางธรรมชาติบนดอยอินทนนท์ แม้ขนาดจะไม่ใหญ่มาก แต่กลับอบอุ่นและมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเลือกพักบ้านดินสุดน่ารัก หรือบ้านไม้ดีไซน์เก๋ ห้องพักกว้างขวาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งตู้เย็นใหญ่ ไมโครเวฟ และกาน้ำร้อน แถมยังมีคาเฟ่บรรยากาศดี วิวสวยๆ ให้ถ่ายรูปเพลินๆ อีกด้วยค่ะ สี่ ฟินอินดอย บังกะโลสุดชิคบนดอยอินทนนท์ ท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆ ห้องพักใหม่เอี่ยม พร้อมระเบียงส่วนตัวให้นั่งชมวิวสวยๆ ภายในห้องตกแต่งน่ารัก อบอุ่นขนาดกำลังดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งไมโครเวฟ กระติกน้ำร้อน เครื่องปิ้ง ขนมปัง แล้วยังมีขนมและน้ำดื่มให้ฟรีอีกด้วยค่ะ ห้า เดอะโดมอินทนนท์ ที่พักโดมสุดชิค ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ ริมน้ำตกสิริภูมิ ตัวที่พักสไตล์โดมเก๋ๆ มีเพียงไม่กี่หลัง ให้ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ภายในโดมตกแต่งอย่างสะอาดตา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไฮไลท์เด็ดคือวิวน้ำตกสวยๆ นอนฟังเสียงน้ำตกเพลินๆ ได้ทั้งคืน แถมยังมีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปอีกด้วยนะคะ
หก สิริกุลวิวดอยอินทนนท์
ที่พักสุดชิลใกล้ด่านขึ้นดอยอินทนนท์ บรรยากาศดีเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนรับลมหนาว ที่พักมีทั้งบ้านพักและเต็นท์ให้เลือก ห้องพักใหม่ นอนหลับสบายบนที่นอนนุ่มๆ พร้อมผ้าห่มอุ่นๆ ภายในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แถมยังมีมาม่า กาแฟ และหม้อต้มน้ำไว้บริการด้วย ฟินไปอีกกับบริการหมูกระทะร้อนๆ ชมวิวภูเขาสวยๆ เจ็ด บ้านกระโจมดอย ที่พักวิวหลักล้านบนดอยอินทนนท์ ตั้งอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ แถมยังมีน้ำตกสิริภูมิ เป็นฉากหลังสุดอลังการให้ถ่ายรูปสวยๆ ที่พักมีทั้งเต็นท์และกระโจมให้เลือกพัก ภายในมีเครื่องนอนครบชุด บางห้องมีห้องน้ำในตัว อากาศเย็นสดชื่น ลมโกรกตลอดวัน ตื่นเช้ามากินข้าวต้มร้อนๆ แถมยังมีบริการหมูกระทะแสนอร่อยให้ฟินกันอีกด้วยค่ะ แปด โมทูโฮมสเตย์ดอยอินทนนท์ ที่พักพร้อมคาเฟ่สุดชิค วิวภูเขาอลังการ ที่นี่มีห้องพักสไตล์โฮมสเตย์ บรรยากาศเงียบสงบ อบอุ่นเป็นส่วนตัว บางห้องตื่นมาก็เจอวิวทุ่งนาขั้นบันไดสุดลูกหูลูกตา พร้อมหมอกยามเช้า ห้องพักตกแต่งสวยงาม แถมยังมีจักรยานให้ปั่นชมวิวสวยๆในหมู่บ้านอีกด้วย
นั่งจิบกาแฟพร้อมชมวิวเพลินๆ บอกเลยว่าฟินสุดๆ ค่ะ
เก้า Father's Garden ที่พักสไตล์อบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมห้องพักสะอาดตา อุปกรณ์ครบครัน ไฮไลท์ของที่นี่ต้องยกให้หมูกระทะ และข้าวต้มร้อนๆในยามเช้า ที่นี่อากาศดี เย็นสบายตลอดทั้งวัน เหมาะแก่การมานั่งจิบเครื่องดื่มชิลๆ ใครอยากสัมผัสอากาศเย็นๆ ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ ต้องมาลองพักที่นี่ดูสักครั้ง และ สิบ อินทนนท์แคมปิ้งฟาร์ม ที่พักสไตล์แกลมปิ้งกลางหุบเขา ใกล้กิ่วแม่ปาน บรรยากาศดีสุดๆ มีทั้งเต็นท์ใหญ่พร้อมห้องน้ำในตัว และเต็นท์เล็กสำหรับสาย backpack ภายในเต็นท์มีทั้งที่นอน หมอน ผ้าห่ม และผ้าเช็ดตัวเตรียมไว้ให้พร้อม ห้องน้ำแยกส่วนเปียกแห้ง แถมยังมีอาหารตามสั่งและหมูกระทะ ให้คุณได้อิ่มอร่อยท่ามกลางธรรมชาติ บอกเลยว่าฟินสุดๆ
ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้นะคะ วิดีโอหน้า Paknaidi จะพาไปแนะนำที่พักดีๆที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยค่ะ